สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ
ร้อนไหมคะวันนี้
ร้อนมากเลยคุณหมอ
ร้อนนะผูกในไทยมาร้อนเพราะเมื่อกี้นี้ไปเฝ้าทูลหม่อม
<laughs> ค่ะ
เสด็จไปทรงดนตรีที่วังคลองเตย
ที่ที่วังคลองเตยอะค่ะ
นะฮะ
ก็
เมื่อวานนี้ก็พวกคณะวังคลองเตยเขาก็ร้องเพลงถวายพระพรวันประสูติ
มี อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะจะถึงอยู่แล้ว
ซึ่งจะมาถึงวันที่มะรืนเนี้ยฮะ
ค่ะ
ค่ะวันที่
ฮะ
ค่ะ
สองเมษายนนี่เอง
แล้วก็ทางโรงละ
ก็ห้าสิบเก้าแล้วปีหน้าถึงจะหกสิบ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ทางโรงละครแห่งชาติก็จัดอะไรต่ออะไรไว้เยอะแยะ
คงมีอะไรเยอะ
เดี๋ยวจะเรียนให้ทราบทีหลังนะคะ
<laughs>
หน้าร้อนเนี่ย หมอบ่นเมื่อกี้บอกร้อนเหลือเกิน
โอ้ใช่ผมอยากกินข้าวแช่
อ๋อ
อืมตอนแรกคุณหมอคุณหมอสัญญาเราว่าจะพาไปกินด้วยนะ
อ่างั้นเราก็มีอะไรอะไร
ใช่กะว่าจะพาไปกิน
<laughs> ค่ะ
ดีๆมาให้ดูวันนี้วันนี้อ่ะเอาค่ะ
นั่นน่ะสิ
ไหนเอาเอมีอะไรเหรอลูกเอมีอะไรมา
อ้าวงั้นตกลง
น้องน้องใหม่ของเราคนหนึ่งที่
ค่ะวันนี้นะคะก็คุณสิริพันธ์ปาลากวงศ์นะคะ ก็เอาข้าวแช่มาให้พี่อารีค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอ้น่ารักมาก
โอ้ยออนออน
เดี๋ยวก่อนแล้ว
เลย
ออนออน
ออนที่น่ารักซอสมสาย
<laughs>
นี่นะคะ นี่นะกล่องกล่องข้าวแช่ของเขานี่
นี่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 
อ
ถ้าใครสั่งไปที่
ืม
มีรูปสอสามสายด้วย
บ้านเนี่ยฮะ จะมีรูปคุณสิริพันธ์ปารักวงศ์ณอยุธยา
ค่ะ
สีซอสามสายอยู่ที่ทีวีช่องสี่บางขุนพรหมนะคะ
บนกล่องเลย
บนกล่องเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
อ่าศูนย์สองสองหกหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งหก
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็คืออย่างนี้
ซอสามสายอยู่
ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนคะ
ซอยอะไร
คืออย่างนี้
พี่อารี
ครับ
ตอนนี้เนี่ยขอเอ่อให้เข้าใจนิดนึง คือว่าโรงแรมวินเซอร์เนี่ยที่ออนอยู่เนี่ยเขาซ่อมปรับปรุงใหม่ ออนเขาก็เลยย้ายมาอยู่ที่สิริพันธ์ก็ย้ายร้านซอสามสายมาอยู่ที่สุขุมวิทซอยยี่สิบสองนะคะ ก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง หก หนึ่ง หก หก ห้า เก้า กับ ศูนย์ สอง หก หก สาม หก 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 ห้า นี่กล่องอะไร
กล่องกับข้าว
แหมขอดูสิแหมน่าสนใจ
จะเปิดให้ดู อ่ะแล้วก็
โอ้โห
โอ้โหครบเครื่องจริง
นี่นะเขาเขาส่งมาให้พี่อารีนะคะ แต่ไม่ต้องเสียใจ รู้สึกจะมีอีกสองกล่องใช่ไหม หนูเอ เอาหนูเอมาดูมาดูมาดู
เดี๋ยวดูซิอะไรเอ่ย
อ่าเดี๋ยวกันนะอ่ะ
น้ำ
ๆค่ะน้ำ
แล้วก็ยังมีอีกสองกล่องนะคะสำหรับคุณหมอแล้วก็พี่คุณน้อยด้วยค่ะ
มี อ่า
โอ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
้
ค่ะโอ้โห
ยขอบคุณมากจ้ะ
อ่า
หนูขอบคุณมากนะคะ
ครบเครื่องจริงๆวันนี้
ทีนี้ <coughs> คุณสิริพันธ์ปาลกวงศ์ณอยุธยาของเราเนี่ย
โอ้โห
ก็ทำข้าวแช่ตำรับชาววังนะคะ
ค่ะ
ตำรับชาววังของของคุณสิริพันธ์นี่เขาก็คือ อ่า นี่ เครื่องเคียง
เครื่องเคียงนี่นี่นี่ผักสลัดนะที่เห็นนี่อะไรกระช
อ่า
กระชายค่ะ
าย
กระชาย
แต่งมาสวยงามม
ต้นหอม
ต้นหอม
าก
แล้วซึ่ง เอ่อ ทำเป็นกลีบๆเป็นเกลียวแล้วแช่น้ำเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มะม่วง แล้วก็ลูกกะปิของคุณสิริพันธ์เขาจะอร่อยมาก
โอ้ยเขาเขา
อืมน่าเอ็นดูเชียว
เขาเขาทำนี่เอากระชายทำเป็นก้านแล้วเขามีเดี๋ยวนี่คือลูกกะปิไว้
มีสองลูกนั่นเอง
เออเหมือนเป็นดอกไม
หนึ่งชุด ไม่มีห้าลูกค่ะ
้
อืมหัวหอมยัดไส้
อืม
ค่ะ หัวหอมยัดไส้นี่หัวหอมยัดไส้
ค่ะ
แล้วชุบ
นะคะ
โอ
แป้ง
แล้วนี่คือพริก
้
พริกแห้ง
พริกแห้งเนี่ยอันนี้ถ้าตำรับชาววังจริงๆจะมีครบอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วข้างข้างล่างค่ะขอโทษไม่ได้โชว์ข้างล่างก็คือพริกหยวก
มีอะไรอีกอย่างหนึ่ง
พริกหยวก
ค่ะ
พริกหยวกอ่า
พี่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 รีจิ้มมาไม่ได้หรอกเพราะมันมีเอ่อ
มี
มันมี
พลาสติกติด
พลาสติกอยู่อ่ะเราดูภาพโดยรวม
มันมีพลาสติกอยู่นะคะ มีพริกหยวกอยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำดอกมะลิของออนเขาของสิริพันธ์อันนี้ก็ปลายี่สนไงคะปลายี่สนปลา
แล้วนี่อะไร อืม
อืม
ยี่สนแล้วก็นี่เชโปะอันนี้ใส่มาถุงพลาสติกมาให้นะคะนี่นี่ปลายี่สน
อืมค่ะเพราะเขา
ถ้าเป็น
นี่เช
ส่ง
ข้าวถ้าเป็น
โปะ
มาทาง
ข้าวแช่งชาววังจริงๆนะ
Delivery
จ้ะ
พี่รีจะไม่มีหัวไชโป๊
ค่ะทีนี้ก็คือปนกันนะคะ
จะไม่มีหัวไชโป๊ฮะ
ทีนี้ก็จะมีน้ำลอยดอกมะลิ
ค่ะ
มะลิกับกุหลาบมอนเนี่ยนะคะออนเขาบอกเขาสั่งพิเศษสวนนี้ไม่มีการฉีดยา
อืม
แล้วจะหอมกลุ่นเชียวนะคะ
อืมแหมปลอดภัยแน่นอนค่ะ
แล้วก็ข้าวอยู่ในถุงนี้นะ
ข้าวนี่ไม่ได้ขัดขัดไหมขัด
เอาอย่างนี้ เดี๋ยว เออต้องขัดสิคะ
ต้องขัดแน่เลยนะคะ
อืมต้องขัดอืม
ถ้าไม่ขัดเนี่ยนะมันจะเป็นเอ่อเป็นขี้เป็นผงผงผงออกมาเอาขอถ่ายนิดนิดนึงนะคะนี่คือข้าวข้าวซึ่งแช่ในน้ำดอกมะลิกับกับกุหลาบ
เพราะเม็ดจะต้องร่วนสวย กุหลาบนะคะ
นะคะ ทีนี้ก็มันก็จะมีปัญหาอยู่นิดนึง
น้ำแข็งไปไหนน้ำ
สวยงาม
ขอสาธิตขอสาธิตนิดนึงน้ำแข็งไม่ได้เอามาค่ะ
แข็ง อืม
น้ำแข็งอยู่ในเย็นตู้เย็น
<laughs> เวลารับประทานเราก็จะใส่น้ำแข็งด้วย
คือเด็กสมัยนี้เนี่ยทานข้าวแช่ไม่เป็น
นั่นสิคะ
เพราะว่าไม่ได้อยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
เราจะต้อง แนะนำวิธีทานให้ให้เด็กๆด้วยนะคะ
ค่ะ คือเวลาไปรับทานข้าวแช่เนี่ยพี่รีจะเห็นไม่ผู้ชาย
ค่ะ
นะกับเด็กที่อายุน้อยๆเนี่ย
อืม
จะเวลาทานข้าวแช่เนี่ยนะจะมีการ
ตักกลับ
ตักเอากลับมาใส่นี่
อืม
พอใส่นี่นี่เองน้ำข้าวแช่จะ
ขุ่นเลย
ขุ่นไม่น่ารับทานเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเชิญไปทานข้าวแช่หรือตามร้านที่เขาทำขายเขาจะมีช้อนส้อมมาให้
ค่ะ ค่ะ
ส้อมนี่ก็สำหรับจิ้มอาหารพวกนี้นะคะใส่ปากแล้วก็ถึงตักข้าวตามไปทีหลัง
ค่ะ อืม
น้ำข้าวแช่เนี่ยก็ยังใสอยู่น่าทานอยู่นะคะ
น้ำจากยังใสและดูสวยอยู่ค่ะ
ทีนี้อยากจะให้เป็นประเพณีการกินข้าวแช่ของไทยเราเนี่ยให้เผยแพร่ไปเยอะๆเดี๋ยวนี้เริ่มหายลงหายหายหายไปแต่ก็ยังมีคนรุ่นเราเนี่ยอยากจะทานออนเขาก็เลยจะทำเขาทำทุกทุกทุกหน้าร้อน
<laughs> ค่ะ อืม ทุกๆหน้าร้อนนะคะ
แล้วของเขาเนี่ยก็อยากจะบอกว่าตำรับชาววังนะคะ <laughs> ประดิษฐ์ประดอยเหลือเกิน
<laughs> ใช่ มีแกะสลัก
นะคะ
ออนออนเขาเป็นออนเขาเป็นทายาทของราชสกุลวังหลังปาลกวงศ์
ผักมาด้วย
ค่ะปาลกวงศ์ณอยุธยา
นะฮะราชสกุลวังหลังก็เป็นหลานพุทธยอดฟ้า
อื
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ยิ่งใหญ่มากทีเดียว
มค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็
แล้ว
อ่ะ
ก็สามารถสั่งไปทานที่บ้านได้
ก็ก็สามารถ คือคือว่าออนเนี่ยนะเป็นเรื่องที่เอ่อคาดคาดหวังไว้ไม่เหมือนพี่คิดว่าเขาก็จะเป็นดาราเขาจะสีซออยู่ตลอดกาลเขาจะอะไรต่ออะไรเป็นครูเปล่าค่ะปรากฏว่าที่บ้านของของออนเนี่ยนะเขาจะมีคุณแม่คุณยายเนี่ยทำอาหารไทยโบราณทานเป็นประจำ
ค่ะ ค่ะ อืม
ออนก็ไปได้ตรงนี้มาไงฮะแล้วเขาก็เลยมาตั้งร้านแล้วก็ประสบความสำเร็จทีนี้ขณะนี้ก็ย้ายไปอยู่ที่ซอยยี่สิบสองนะคะถ้าหากยังทานข้าวแช่ชาววังของคุณออนเขาก็สุขุมวิทยี่สิบสองอ่าร้านเขาพอเลี้ยว
ค่ะ มาเปิดร้าน
พอเลี้ยวเข้าซอยยี่สิบสองเนี่ยให้มองไปทาง
ค่ะสุขุมวิทยี่สิบสอง
อ่ามองไปทางขวามือนะคะเขาขับรถไปเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นชื่อร้านสอสาม
ค่ะ
มีที่จอดรถไหมเอ่ย
สาย ที่จอดรถน่าจะมีเพราะว่าข้างหน้าหน้าหน้าร้านสอสามสายนี่กำลังก่อสร้างอะไรอยู่นะคะแต่ให้หมายตาเอาไว้ตรงทางออกของรถที่โรงแรม Imperial Queen's Park เนี่ยคือออนที่ร้านสอสามสายเขาจะอยู่ตรงนั้นนะคะ
ร้านอยู่อยู่ตรงนั้นค่ะ
แล้วก็ขอให้ทุกท่านอิ่มอร่อยเหมือนพวกเราวันนี้สามคน
<laughs> นะคะ
กับ
พอพอ
กับร้านข้าวแช่ซอสามสาย
พอรับประทานข้าวแช่เสร็จแล้วก็ถามซิว่าเขามีมะปรางริ้วแจกไหม
<laughs> แล้วจะบอกให้ว่าเขา
<laughs> จะเป็นของคู่กัน
ถ้าหากท่านผู้ใดต้องการจะสั่งไปทานที่บ้านเขาก็จะมีเป็นกล่องแบบอย่างกล่องสวยๆอย่างนี้
ค่ะ อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
หรือกล่องแบบนี้ก็ได้นะคะเออนะคะ
อืมอันนี้เขาก็จัดมา
ในราคากล่องละสองร้อยบาทเท่านั้น
แพงนะ
อืมครบเซตเลย
แต่ถ้าหากจะเอาฝีมือการทำแล้วก็ใช้เวลาเนี่ยมันแพงกว่าราคาที่เราจะทาน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะแล้วเขาให้ข้าวมาเยอะเลยให้ข้าวมาเยอะเลยนะฮะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับทานข้าวแช่ในหน้าร้อนนะเมืองไทยเราเนี่ยนะถ้าหน้าร้อนไม่ได้ทานข้าวแช่รู้สึกมันขาดอะไรไปอย่างนะบ้านพี่ปีนี้ก็ไม่ทำเพราะหาไปยี่สนไม่ได้
ค่ะ ต้องเตรียมกัน นานค่ะ
มันเป็นเรื่อง
และขั้นตอนการทำก็
ต้องต้อง
พิสดารของคนไทยนะ
เยอะ นะคะ
แล้วก็คงจะต้องไปทานร้าน
แต่ต้องก็ต้องก็ต้องใส่น้ำแข็งนะต้องใส่น้ำแข็งก็ใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆเอ่อของเรานี่ก็มีร้านท่านหญิงใช่ไหม
ร้านสิริพันธ์นะ ก็ใส่น้ำแข็ง เอ่อไม่ใช่ค่ะร้านเอ่อของเรามีฟู้ดดี้
ซึ่งอร่อย อ๋อพื้นที่
ฟูดดี้ก็มี
ฟู้ดดี้ก็มีข้าวแช่
ค่ะเขาก็จัดเป็นเซตเหมือนกัน
นะคะฟู้ดดี้
เอาละเสร็จเรื่องข้าวแช่ละ
ของออนนี่เขาอยู่สุขุมวิทนะคะ
เสร็จเรื่องข้าวแช่ละคุณน้อยจะพาไปร้องรำทำเพลงที่ไหน
อืมพาไปที่ศูนย์วัฒนธรรมค่ะไปดูหุ่นกระบอก
อ้าวขอขอขอเข้าเข้าเข้ารูปร้องรำทำเพลงเลยครับ
นี่เลยค่ะนี่นี่ศูนย์วัฒนธรรมที่หอประชุมเล็กนะคะก็ได้มีการแสดงทั้งหมดห้ารอบด้วยกันค่ะพี่อารีพี่อารีเป็นคนแนะนำได้ไปก็เลยรีบตัดสินใจไปเลยเพราะว่าวันจันทร์วันนั้นเนี่ยเป็นรอบ
อืม
หุ่นกระบอก
รอบ
สุดท้าย
เรื่องพันท้ายนรสิงห์
สุดท้าย
The Musical
ค่ะ The Musical นะคะก็คือเขาจะทำให้ทันสมัยก็คือมีเพลงประกอบเป็นเพลงร้องแบบทันสมัยเลยนะคะแต่ก็ยังคงที่จะมีขับเสภาตอนต้นให้
อื ม
อืม
เราได้ฟังอยู่นะคะก็ยังมีหุ่นเขาจะมีนิทรรศการด้านหน้าซึ่งเราสามารถเข้าไปอ่านได้นะคะมีตั้งแต่ศิลปะการทำหุ่นกระบอก
อืม อืม อืม
นะคะแล้วก็หุ่นกระบอกในแต่ละชาติในอาเซียนทั้งหลายที่เขาทำมาด้วยว่าหน้าตาเป็นยังไงแน่นอนที่สุดก็ต้องมีการไหว้ครูก่อนละนะคะเขาก็จะมีการไหว้ครูทุกครั้งที่จะขึ้นแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ประเพณีความเชื่อต่างๆเราก็จะมีเอ่อเขาก็จะมีเอ่อสำนักงาน
อืม
ไหว้ครูพระ
วิจัย
แล้วต้องที่พ่อ
ฤาษี
ค่ะ
ปู่พ่อปู่นี่เป็น
พ่อปู่
มีกี่องค์รู้ไหมพี่
เป็น กี่องค์คะ
ร้อยแปดองค์
อืมอ๋อนี่เราได้ความรู้จากคุณหมออีกแล้ว
อืม ฮะฮะ
อันนี้เป็นภาพที่เขาเอ่อแสดงในไม่ใช่วันนั้นนะคะแต่ว่าเป็นภาพที่แสดงวันอื่นๆซึ่ง
อืม อืม
มีตัวละครเขาจะมีการเชิดหุ่นแบบไม่เห็นตัวผู้เชิด
แบบโบราณ
ค่ะ ค่ะ ไม่เห็นตัวผู้เชิด
ในส่วนตัวผู้เชิดเห็นแต่ตัวคุณกระบอก
ค่ะ แต่ตอนนี้กลับมีการผสมผสานทั้งสองอย่างก็คือทั้งเห็นตัวผู้เชิดแต่อาจจะไม่ได้แสดง
อืม
นี่ก็คือปั้นหุ่น
เต็มที่ค่ะ อันนี้เป็นแสดงวิธีการทำหุ่นเขามีสอนด้วยนะคะพี่อารี
นั่น อืม
ที่นี่ก็คือการวาดหุ่น
อืม
เนี่ยค่ะชิ้นส่วนของหุ่นต่างๆเนี่ยทำให้มือขยับได้ที่สำคัญคือปากเห็นไหมคะ
ใช่จริง
อืม
ขยับได้ด้วย
อืม
ก็เมื่อมีการร้องเนี่ยก็จะขยับปากตาม
เสื้อผ้าก็ต้องปักใหม่หมด
ค่ะ
อืม
ทำใหม่หมด
กรองคอใช่ไหม
เสื้อผ้าสมัยนี้สวยมากไม่ว่าจะเป็นของคุณจักรพันธ์หรืออะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะ เนี่ยค่ะตัวหุ่นจะจะโตนิดหนึ่งนะคะ
อืม
จะไม่ไม่เล็กมาก
ไม่เล็กมาก
ค่ะ ก็
แล้วก็มือก็อืม
เอ่อ มีการเนี่ยค่ะ มีการสอนการวาดค่ะสาธิตการการวาดหน้าต่างๆนะคะ
สาธิตการสอน
แล้วก็ประกอบเป็นตัวขึ้นมา มีมือ
เนี่ยจริงๆมันเป็นกระบอกอย่างเงี้ย
อืมใช่เขาถึงเรียกคุณกระบอกนะ
ค่ะใช่
เสียบอยู่ในกระบอกอืม
ฮะ
<laughs> นะคะ แล้วก็จะสวมเสื้อผ้า แล้วก็จะแต่งแต้มไปด้วย เอ่อ ใส่วิกผมใส่อะไรเข้าไป
อืมอยากฟัง
ใส่ชฎา
อยากฟังตอนร้องเพลงอ่ะ
<laughs> มีภาพเคลื่อนไหวมาให้ดูนิดหนึ่งเพื่อให้ดูว่าแอนิเมชันนี่เขา
ร้องเพลง อ่า นี่คุณป้าชื้นคุณป้าชื้น
ไป หาประวัติของหุ่นกระบอกทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ลูก
คุณประชื้นก่อนแล้วก็
ลูก ลูกสาวนายเปียกประเสริฐกุลบ้านขมิ้น
ค่ะ แล้วก็ลงมาถึงรุ่นของอาจารย์โจหลุย
นี่ อาอาจารย์จุรุยอ่ะ
นะคะ แล้วก็อาจารย์จักรพันธ์
อ่า
นะคะ ก็คือเป็นผู้ที่อนุรักษ์หุ่นกระบอกเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยนะคะนิทรรศการเขาจัดไว้สวยงามมากเลยนะคะเราก็สามารถเข้าไปอ่านแล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆของการแสดงได้
อืม อืม
นะคะ แล้วตอนนี้เขาก็เป็นมรดกวัฒนธรรมของอาเซียนด้วย เขาก็เลยรวบรวมเนี่ยค่ะ อย่างเช่นหุ่นที่มาเลเซียนะคะ หน้าตาจะประมาณอย่างนี้ อันนี้หุ่นของฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็จะมีหุ่นของที่สิงคโปร์เนี่ยจะใช้คนเชิดแบบนี้ค่ะพี่อาลีเป็นแบบ puppet จริงๆ ก็คือคนแสดงเนี่ยจะยืนอยู่ แล้วก็ชักตัวแสดงให้ให้ขยับตามนะคะ เนี่ยก็คือเขาได้รับเนี่ยค่ะคุณหนึ่งเนี่ยก็เป็นอาจารย์คนหนึ่งที่เป็นผู้ก่อตั้ง งานของตุ๊กบ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทยนะคะ เข้าไปดูในเว็บไซต์เขาได้นะคะว่า
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท ตุ๊กตุ่น ดอท คอม นะคะ ก็จะมีรายละเอียดว่าประวัติความเป็นมา แล้วแกก็ทำการวิจัยโดยที่เอาเทคโนโลยีของญี่ปุ่นเข้ามานะคะเพื่อที่จะมาปรับใช้ให้หุ่นเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ
อืม อืม
เนี่ยอย่างฉากข้างในเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นเริ่มต้น อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นการอารัมภบทหรือเริ่มต้น
เริ่มต้น
ครั้งแรกก็จะเป็นตัวหุ่นแบบ อันนี้จะคล้ายๆของอาจารย์จักรพันธ์นะคะ
อ่าสวยสวย
ตัวจะยังเล็กๆ แล้วก็จะลำอ่อนช้อย อันนี้ก็จะมีร้องขับเสภาให้ให้ให้เด็กๆฟัง เนี่ยฉากแรกเนี่ยนะคะเขาจะทำฉากข้างหลังเป็นแอนิเมชันซึ่งมีความเคลื่อนไหวได้ด้วยนะคะ
อืม ใช่ใช่
แม้กระทั่งเรือเนี่ยนะคะที่เราเห็นเนี่ยข้างหน้าจะมีที่เห็นเป็นโค้งๆเนี่ยจะเป็นน้ำนะคะแล้วก็มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาคือไม่ได้เป็นเป็นฉากนิ่งๆนะคะ
น้ำ อืม
ส่วนเรือเองก็ขยับได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีส่วนที่กั้นไว้
อ่า
อันนี้เป็นฉากของพันท้ายนรสิงห์หรือในสิงห์กับ แฟนเขานะคะแม่นวล
แม่นวลแม่นวล
ก็จะมาคุยกันนี่เป็นฉากที่บ้านใช่ไหมคะก็จะมีฉากหลังซึ่งทำเป็นแบบบ้านไทยโบราณให้ด้วยนะคะข้างหน้าก็ยังมีแบบคลื่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะเห็นฉากนี้จะเป็นฉากในในพระราชวังและอันนี้คือพระเจ้าเสือ
อ๋อ พระเจ้าเสือ
ค่ะซึ่งจะเรียกนายสิงห์เข้าไปเพื่อที่จะไปรับใช้นะคะว่าให้ไปเป็นเนี่ยก็ไปแต่งองค์ทรงเครื่องมาเสร็จเรียบร้อยก็จะใส่หมวกออกมา <laughs> เขาจะมีสองตัวนะคะตัวหนึ่งก็เป็นตัวซึ่งเป็นปกติไม่ได้ใส่หมวก
แล้วคนที่แต่งชุดดำเนี่ยค่ะ
คนเชิด
คนคนแช่เหินนี่คืออาจารย์นิเวศเลยนะคะเป็นเป็นผู้ที่แสดงแล้วก็ก่อตั้ง
คุณเชิด อ๋อค่ะ อืม
หุ่นอันนี้นะคะโดยที่ได้รับความ สนับสนุนจาก หลายๆที่นะคะโดยเฉพาะที่สถาบันวิจัยแห่งแห่งชาติเนี่ยก็ให้ทุนมาสำหรับทำเรื่องนี้ด้วยนะคะ เนี่ยนะคะแล้วก็หุ่นต่างๆก็จะออกมาเต้นร้องร้องเพลงไปด้วยนะคะนี่คือฉากที่เป็นฉากไฮไลท์ของเขาก็คือฉากเรืออันนี้จะเป็นเรือนำร่องก่อนค่ะ
อืม เรือพระที่นั่ง อ๋อเรือลำร่องเหรอคะยังไม่ถึงเรือมาทำไมสั้นๆอ่ะ
ยังค่ะ ค่ะแล้วอีกอีกลำหนึ่งก็จะเป็นเรือของพระเจ้าเสือซึ่งตามหลังมานี่นะคะก็จะมีหัวเรือซึ่งสวยงามค่ะ
แน่ เรือเอกชัยเรือเอกชัยใช่ไหมเรือเอกชัยใช่ไหม
แล้วหัวเรืออันเนี้ยตอนหลังก็จะแบบหักลงนะคะเมื่อไปถึงตรงนั้นก็ต้องจะต้องสร้างศาลเพียงตาขึ้นมาโดยที่ขอร้องพระเจ้าเสือ
หักลง
นี่คือภาพของนักร้องเขาจะร้องที่นั่นเลยนะคะนักร้องสดเนี่ยเขามาแสดงตัว
ภาพ
เห็นตัวเลย
ว่า เขาได้มาร้องให้ฟังแล้วนี่คือผู้เชิดเขาก็จะแต่งตัวแบบนี้นะคะนุ่งโจงสีดำแล้วก็แต่ฉากส่วนใหญ่เราจะไม่เห็นเห็นไหมคะหุ่นเขาจะตัวไม่เล็กก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน
ใช่ใช่ ใหญ่กว่าหุ่นกระบอกของคุณจักรพันธ์
ใช่ค่ะแล้วก็ฉากต่างๆนี่ทำได้ละเอียดละออมากแล้วก็แอนิเมชันของเขาเนี่ยทำให้เรารู้สึกถึงความมีชีวิตชีวาในฉากนะคะ
อืม
ก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับคนไทยมากที่ว่าเราจะได้ไปสืบสานอันนี้อย่างอาจารย์ที่มาให้สัมภาษณ์อย่างอาจารย์ศักดา
หมดแล้วหมดแล้วของผมไม่มีแล้ว
อ่า
นามสกุลปั้นเหน่งเพชรนี่แกเป็นอาจารย์ของจุฬานะคะคณะนิเทศศาสตร์แกก็มาให้ความเห็นว่าจริงๆการแสดงของคนเนี่ยมันก็สามารถแสดงออกไปได้เยอะแต่หุ่นกระบอกเนี่ยมันจะต้องมีเทคนิคในการที่จะทำให้มีชีวิตมากขึ้นเพราะฉะนั้นการที่คน จะมาเชิดหุ่นเนี่ยก็จะต้อง
เออเอาดูดูภาพเคลื่อนไหว
สร้าง นะคะสร้างความมีเอกลักษณ์ของหุ่นกระบอกให้มีชีวิตมากขึ้น
อืม
เราไปดูแล้วเราจะรู้สึกเหมือนหุ่นกระบอกเป็นผู้แสดง
อ่าดูดูภาพเคลื่อนไหวดูภาพเคลื่อนไหว
อ่าอันนี้เป็นเป็นฉาก
ว่าใช่ไหม
อ่ะฟังฟังเขาหน่อยฟังเขาหน่อย
เคลื่อนไหว
อ่าหายไปละ
จะจะสั้นมากนะคะเพียงแต่ว่า
อืมค่ะ
จะให้ดูว่าแม้กระทั่งเรือซึ่งค่อยๆเคลื่อนมาเนี่ย
เอาเอาใหม่สิ
ฉากก็จะค่อยๆเลื่อน
ย้อนหลัง
อีกทีอีกทีอีกทีสิขอขอหน่อยขอฟังสักนิดหนึ่ง
ตาม อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงมีเสียงขับด้วยนะคะ อ่า
หมด
แหม
อืม <laughs>
เมื่อไหร่เขาจะเล่นอีกครับพี่อาลีจะได้ไปดูอ่ะ
เขาก็กำลังพัฒนาอยู่นะคะพี่อาลีอีกหน่อยน่าจะมีการแสดงแล้วก็วันนั้นเป็นรอบซึ่งเข้าพานักเรียนไปชมก็
แล้วฮะ อืม
มีฉากสนุกสนานให้เด็กได้หัวเราะและอาจารย์ศักดาซึ่งเป็นที่ปรึกษาเนี่ยแกก็ออกมาถามเด็กๆว่าสนุกไหมอะไรเงี้ยนะคะ เด็กๆชอบมากค่ะก็เป็นอะไรที่น่าติดตามแล้วเขาอยากจะให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยได้ชอบการแสดงของหุ่นกระบอกเพราะว่าเด็กเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักหุ่นกระบอกเท่าไหร่
ไม่รู้จักแล้วมันไม่ค่อยมีการเล่นเมื่อก่อนที่จะเล่นกันตามงานวัดงานศพนะคะที่พี่อาลีก็ได้ดูก็ดูงานศพ
ค่ะ อืม
งานใหญ่ๆตามตังของจังหวัดเขาแล้วพี่ก็ได้ดูแล้วพี่จะชอบมาเรื่อยพอรู้ว่าพี่จะได้ภาคคุณกระบอกของคณะในเปียกประเสริฐกุลมัสมิ
ค่ะ อ๋อพี่อาลีมีโอกาสได้พากย์ด้วย
อ่าที่ที่ช่องสี่บางขุนพรหมน่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เป็นตัวนางสุวรรณมารี
โอ
แล้วก็อภัญชนิดสุวรรณกรเขาเป็นตัวสินสมุทร
้
อืม
สุดสาครเขาเสียงเขาเป็นเด็กได้
อ๋อแหมก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับการแสดงหุ่นกระบอกมาเรียบร้อย
พี่อีทศินีนาฏก็ ชอบอยู่แล้วตอนเด็กแม่พระหัวหน้าบอกอาลีไปพากเป็นตัวศรีสุวรรณโอ้ยดีใจ
<laughs> ค่ะ <laughs>
ดีใจมากเลยทีนี้ของคุณจักรพันธ์ก็ใกล้จะจบจบแล้วหรือจบแล้ว
วันนี้ค่ะเป็นวันที่แสดงอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบเดียว
มันน่ายังยังแสดงอยู่นะคะเพราะว่าอาจารย์ยังบอกว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะไปแสดงที่นั่นแต่ว่าก็มีการพัฒนาหุ่นไปเรื่อยๆแล้วก็ความเคลื่อนไหวของตัวแสดงทั้งหมดก็ค่อยๆทำปรับไปเรื่อยๆ
นะคะ อืม ตกน้องรักของพี่คนนี้ไปดูยังบอกว่าจะไปดู
ดูไปแล้วหนหนึ่งฮะวันนั้นวันนั้นคุณจักรพันธ์ลงมารับต้อนรับเองเลยมาน่ารัก
ดูไปแล้วหนใช่ไหม ฮะ
<laughs>
น่ารักเชียว
มากครับครับฮะ
แล้วก็ หุ่นของเขาสวยอะ
สวยค่ะรายละเอียดเยอะมาก
แล้วแล้วพี่ชอบนะ หุ่นกระบอกเนี่ยมันต้องมีตัวตลกอย่างอย่างของ
อืม
<laughs> ทุกครั้ง
ป้าของคุณป้าชื้นนี่ก็มีตลกไม่งั้นชื่อนายอะไรก็ไม่รู้แต่ทีวีช่องสี่นะสั่งทำใหม่เป็นในฉุยกับในเฉื่อย
ค่ะ อ๋อ
อ่าเธอเทิงเขาก็เป็นในฉุยอีกคนหนึ่งใครนะ
<laughs>
นินาถเป็นในเฉื่อย
ค่ะ
อ่านะทีนี้ของคุณจักรพันธ์เนี่ยเขาก็มีสนุกนะตอนตีไก่อ่ะอุ้ยคนเชียร์กันใหญ่คนไปดูตีไก่กับพระนเรศวร
ค่ะ ใช่ <laughs>
พระนเรศวรตีกับใครนะ
พระมหาอุปราชา
มหาอุปราชานั่นแหละตีไก่กันนะตีกันจนไก่เกยหลุดออกจากไม้กระบอก
พระมหาอุปราชาค่ะ คนกระจุยกระจาย
สนุกมาก
<laughs> ค่ะจะมีฉากนั้นด้วย
และอีกฉากประทับใจที่สนุกคือนีเนนน้อยอ่ะ
อ๋อค่ะก็จะไป
ที่มีเนน มีเนนอ่ะเคลื่อนไหวนะ
น่ารักมากแต่ชอบคือฉากที่เทน้ำของพระนเรศวรมากเลยนะ
ตัวเล็กอะน่ารักมาก เอ่อ เหล่าทัพศิโร
พอเทแล้วมัน
คะคือ
ทบ
ระเบิดขึ้นมาใช่ไหม
แหมชอบพูดอะไรระเบิดระเบิดอยู่เรื่อยมาเนี่ย
<laughs>
แน่นอนที่จะถึงครึ่งเวลานึงเนี่ยผู้กำกับรายการมานั่งมองๆอยู่
ครับ นี่ก็เป็นอันว่าวันนี้ก็ตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นมาตั้งแต่เอ่อเอ่อเข้าแช่ตามมาด้วยเอ่อเอ่อละคร
เขาแชร์
หุ่นกระบอก
หุ่น
หุ่นกระบอกก็
ค่ะ
กระบอกนะฮะฮะหุ่นกระบอก
เรียกว่าหุ่นอะไรนะ
หุ่นกระบอกไทยค่ะเขาชื่อบ้านตุ๊กตุน
ครับครับ
บ้านตุ๊กตุน
นะคะ หุ่นกระบอกไทย
บ้านคุณตุ๊กตุนอยู่ที่ไหน
เอ่ออยู่ที่เนี่ยค่ะที่อยู่ก็คือวิภาวดีซอยหกสิบนะคะสามทับห้าหมู่สามวิภาวดีซอยหกสิบ
อ่านอ่านอ่าน
อืม
แขวงตลาดบางเขนเขตหลักสี่นะคะที่นี่เขามีสอนเอ่อทำหุ่นด้วยนะคะแล้วก็ยังสอนแต่งหน้าหุ่นด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่ถ้าผู้สนใจก็สามารถโทรเข้าไปได้นะคะศูนย์สอง หก ห้าเจ็ดเก้า แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นที่แล้วก็เปิดไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตุ๊กตุน ดอท คอม ก็ได้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูว่าเขามีการสอนเมื่อไหร่ เขามีเขามีโปรแกรมให้เสร็จเลยค่ะ
นะเออ เออก็เนี่ยของพี่ก็ได้มาใบหนึ่งบัตรเนี่ยไม่เหมือนกันนะของคุณคุณ
ค่ะไม่เหมือนเขาจะทำสวยงามไว้สำหรับ
คุณหมอก็เป็น ของพี่ก็เป็นตัวตุ๊กตุนสองตัวอ่าดีอ่ะสวยดีจังเลย
เอาเราไว้คั่นหนังสือได้นะคะ เป็นภาพหุ่นกระบอกไทย ก็เป็นที่ระลึกแล้วก็เราก็จะได้ดูว่าเขาจะมีพัฒนาการเพิ่มขึ้นไปอีกยังไงนะคะ
ดีฮะ
เพราะก็มีถาม questionnaire ถามมาเสมอเลยว่ามีความคิดเห็นยังไงกับการแสดงอะไรเงี้ยนะคะ เพราะเขาต้องการอยากจะรู้ผลตอบแทนว่าคนที่มาชมเนี่ยชอบแค่ไหนยังไง
ชอบไหม
แล้วก็อยากจะให้ปรับปรุงตรงไหนบ้างนะคะ
อืม
เพื่อให้เกิดความสนุกสนาน แล้วก็ให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยสามารถชอบในในหุ่นกระบอกไทยอันนี้ด้วย
ก็เนี่ยยังฟังคุณน้อยแล้วเขาก็เรียกใจเด็กไทยได้แล้วนะคุณหมอเป็นเด็กสนุกสนานไปเฮเฮกันแล้วเชียร์กันใหญ่
ค่ะ ใช่ค่ะนอกจากจะเป็นหุ่นธรรมดาเราก็มีแอนิเมชันให้เด็กตื่นตาตื่นใจด้วยนะคะ ก็ทำให้เด็กสนใจมากขึ้น
เออเอา
ค่ะ
เอาวิวัฒนาการสมัยใหม่เข้าไปผนึกกับสมัยเก่า
ค่ะ
ซึ่งก็ดูดูมันกลมกลืนไปกันได้ไหมฮะโอเค
ดูกลมกลืนได้เลยค่ะ ดูดูสนุกสนานแล้วก็ทำให้เรื่องดำเนินไปได้เร็วด้วยนะคะ
เอาละ ขอ
อืม
เออดิฉันก็ขอสนับสนุนเต็มที่นะคุณหมอ
ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงพี่อารีสนับสนุนอยู่แล้ว รู้สึกเวลาหมดพอดีใช่ไหมฮะเออเหลือหนึ่งนาทีฮะ
สำหรับครึ่งแรก ค่ะ
ประเดี๋ยวเราเข้ามารอบสองวันนี้ผมไม่ได้เอารูปรายละมาเดี๋ยวแต่มีเรื่องจะคุยให้ฟังนะฮะ
ได้ค่ะ
ก็เอ่อเอ่อเรียนให้ทราบฮะตอนนี้ก็อากาศร้อนจัดนะฮะจะไปเดินขบวนที่ไหนอะไรต่างๆก็ระวังแดดร้อนเมื่อวานนี้เอ่อเข้ามาในไลน์ต้องการยาดมยาหอม
อืม
ต้องการน้ำต้องการน้ำแข็งอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็แล้วแต่เขาก็ช่วยกันนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็เห็นใจอะฮะหลักอยากอยากช่วยเหลือประเทศชาติก็แล้วแต่แนวความคิดของแต่ละคนก็ไม่ได้ห้ามวันนี้อย่าลืมไปเลือกตั้ง
ค่ะ
หมดเวลาบ่ายสามโมงครึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะ
สามโมงตรงค่ะคุณหมอค่ะ
สามโมงตรงใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมก็จะไปเลือกผมเนี่ยผมตื่นมาแต่เช้ายังไม่ได้เลือกเลยครับก็จะต้องไปเหมือนกันครับเอาละตอนนี้หยุดพักครึ่งเวลานะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ